ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังนิฏฐิตัง
สาธุอา ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา ทานา เว ระมะณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาสำหรับผู้ที่สมาทานศีลห้าก่อนเด้อ กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเป็นอยากสีค่อยๆเนาะ ฮะ มันบ่เต็มใจไปเลยเลยนี่เนาะ แน่นอน <laughs> เอาดังๆเดี๋ยวจังหน่อยเถอะนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กาเม เอาฟังคุณแม่ชีเด้อ ข้อที่3ของคุณแม่ชีนี่เอาเสียงสำนี่แหละถ้าเฮ็ดได้เด้อพรัหมจริยา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้อที่4พร้อมกันเด้อทั้งศีลห้าและศีลแปด มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เม รยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สำหรับผู้ที่สมาทานศีลห้าหยุดเพียงเท่านี้เด้อ อย่าไปตามน้ำคือแม่ชีเด้ ตามอันนั้น เอาไป อยู่เฮือนคือเก่าเด้ <coughs> ข้อที่6เนาะ วิกาลโภชนา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิ กาลโภชนา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
นัจจะคีตะวาทิตะวิสูกะทัสสนะมาลาคันธะวิเลปนะธารณะมัณฑนะวิภูสะนัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
นัจจะคีตะวาทิตะวิสูกะทัสสนะ มาลาคันธะวิเลปนะ ธารณะ มัณฑนะ วิภูสะนัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อุจจาสยนะ มหาสยนา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ อัฏฐสิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
นิพพานะปัจจโย โหตุ
เอา ก็ขอเวลาจักหน่อยเนาะ เพื่อ